ใบตันเป็นยังไงนะครับใบตันหรือใบที่ สะสมอาหารเพียงพอนะครับ เขียวเข้มเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงช่วงทำดอกนะครับ คือเป็นทุเรียนเล็กเนี่ย ใบเขาจะเขียวเข้มแบบนี้นะครับ ทีนี้ หลายๆคนถามเรื่องยอดมานะครับ เรื่องการแตกยอดเห็นไหม คือเราปล่อยธรรมชาติเขาแตกได้นะครับ ธรรมชาติของต้นไม้ของทุเรียนอยู่แล้ว สะสมอาหารพอนะครับ มันยังไม่ถึงช่วง ทำลูกทำดอก เขาก็จะแตกยอดนะครับ ทิ้งไว้นี่ก็จะประมาณ 2-3 สัปดาห์ เขาจะแตกเองเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ว่า มันมีสูตรปุ๋ยนะครับ ก็คือสูตรระเบิดรากนะครับ 15-0 นะครับ บวกกับฮิวมิกเนี่ย คือถ้าใส่ช่วงนี้นะ อาทิตย์เดียวแตกเลยครับ มันก็จะเร่งเพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้มันมีแคลเซียมนะครับ ซึ่งกระตุ้นการแตกยอดแทงรากใหม่นะครับ ก็เป็นอีกปุ๋ยสูตรนึงนะครับที่ตั้มใช้ และที่แนะนำนะครับสำหรับต้นที่ ต้องการการฟื้นฟูคือใบเหลืองหน้าแท่น แล้วก็ต้นที่เราต้องการเร่งยอด แบบว่าให้มันทันเขาหรือว่าต้องการให้มันเติบโตเร็วนะครับ ให้กิ่งมันโน้มอย่างเงี้ยมันแตกเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่สามารถเอามาปรับใช้ได้นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการดูแลครับ เกษตรกรรุ่นใหม่ต้องใส่ใจสุขภาพครับ โดยเฉพาะผิวหน้า อย่าให้ดูแก่ก่อนวัยครับ เป็นสิวริ้วรอยบนใบหน้า ตัวช่วยง่ายๆครับ แค่ใช้สบู่สมุนไพรนามินะครับ ก็ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์สนใจสบู่หรือกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ